สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูกันว่าใครใช้คันอะไรมั่ง
มอแดนครับ
มีตัวตามมีตัวตาม มีตัวตัดหลังจากจับ
Evergreen Squid Raw
นี่ครับตอนนี้เราเจอโป่งแล้วครับ
นี่ครับ
กาไฟลีดเดอร์ครับอาเจนโต
ครับ เอา อุ้ยอุ้ย เป็นอินเตอร์ไลน์ เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะตึงมาก เอ็ม เอช เลยครับ
ตามสีดำมาตัวไหมเหรอเห็นแบบ
โอ
ก็มา
้ มีขาเข้ามาอะไรเนี่ยโอ้ขาอย่างนี้ เอ๊ะสีม่วงเยอะจังเลยแถวนี้ก็ดีเหรอสีม่วงงั้นน่า เอ เสริมทัพนะเอครับ <laughs> สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่กาบมะขามป้อมอีกแล้ววันนี้จะมาดูกันว่า ใครใช้คันอะไรมั่งดีกว่าเอาละฮะเดี๋ยว มาดูกันก่อนเลยเดี๋ยวของผมไว้ที่หลังเดี๋ยวดูเบสก่อนเลย อันแน่นี่ครับคันอะไรเอ่ย
มอแดนครับ
โมเดนเป็นยังไงเป็นไง
คันเป็นคันแบบคันลูกครึ่งหน่อย มันเป็นคันตีปลา
อ่าเราเราเราถึงคันเป็น
แต่ก็มันจะ ย้วยย้วย ย้วยย้วยยุบยุบหน่อย มันก็ตกหมึกได้ดู
อ้าวเว
ครับผม
ดูจากการสะบัดปลาย
อ่ามันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะฮะคันเบ็ด
อ่า มันเป็นเวท แอล แอล เอ็กซ์
แอล แอล เอ็กซ์
อ่อนๆหน่อย
อ่า
เล่นได้ทุกเหยื่อแต่ผมใช้กับ สามจุดห้า นะ
เออ
ส่วนมากตี สามจุดห้า
เวลาเบสวัดสังเกตว่าจะเต็มข้อ
เต็มข้อ
เต็มข้อเพราะว่า
วัดหมึก
คัน
วัดหมึกซีดอะ
อ่าเพราะว่าคันนี่มันมันมัน
มันซับแรง
อะไรอ่ะ
มันซับแรง
รับซับแรงด้วย
อ่าซับแรงให้ดี
อ่า
เล่นปลาก็ได้ อาจิก็ได้ ครอบคลุม
อ่าครับ นะฮะประกบกับ
อ่า แวนควิช
แวงคลิกเบาๆ อ่าเดี๋ยวมาดูบางกันบางใช้อะไรบางนะคุยสรรพคุณหน่อย
แวนควิด
แวนคลิกนี่นี่เธอฟิตรอเป็นไงหลังจากจับ
Evergreen Squid Raw
หลังจากจับมาสักพักเป็นไงเล่าสรรพคุณหน่อยเผื่อเพื่อนเขาสนใจอยู่
เริ่มไม่ไม่อยู่แล้ว ตึงตึงครับผมชอบพันตึงตึงตัวนี้เป็น
<laughs> ถึง อ่าบางใช้เวทอะไรอ่าอย่างงี้
เลเซอร์คิง เวท เอ็ม แต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็น่าจะเป็น เอ็ม เอช นะ
เอ็ม เอช นะ
หลักๆก็ตีอยู่
เออ
สามจุดห้า สามจุดแปด สี่จุดศูนย์
อ่า
ครับ
อ่าหมึกน้อยของผมฮะ
เอาไว้ตรงมือกระต่อย
<laughs> เอาไว้ตกหมึกกระต่อยเฮ้ยระวังไฟคันโดนป้ายนี่มาดูนะเอนะเอ นะเอจะเป็นคันอันนี้คันอะไรครับนะเออ๋อ
กาไฟลีดเดอร์ครับอาเจนโต
ครับ เอา
คันตีปลาแท้ๆครับ
คันตีปลาแท้ๆแต่ตกหมึกได้ดีมาก
ใช่ครับ
เวทมันจะออกยังไงครับพี่
เวทโอ้โหเซนส์ดีมากครับ เวทจะอยู่ประมาณ หกสิบสองครับ
หกสิบสองนะฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็น L แหละเป็น L
ก็เป็น L เนาะ
มันแปดหกสอง
เป็น
L สเปค
อ่าสเปคก็คือ L L นะฮะ ซึ่งจับคู่กับเซอร์เทนนะครับ
ใช่ครับเสือเทสสองห้าศูนย์หกครับ
ครับผมซึ่ง
ยิ่งหัก
balance ได้สุดยอดจริงครับ
เวทมาแฝงมาฉีด
ตัวนี้ นะฮะอันนี้เป็นคัน
ตัวเนี้ยตัวสไลด์
อันนี้คัน
คันสำรอง
คันสำรองอันนี้
ไลมอเตอร์
weight เดียวกับของเบสใช่ไหม
แม่งก็ M
ใช่ครับมอ
ฮะอันนี้คือ
เอสกินแม่งก็
แดนครับ
มอแดนนะฮะเป็น
M
weight เดียวกับเบสเลย กับกับสเตล่าสองพันอันนี้สองพันเจ็ดหรือ
แข็งกว่า หน่อยนึงเอ้ยไลมอเตอร์ L หรือว่า
สองพันเจ็ดครับ
สิบอันนี้ สองพันเจ็ดนะฮะเอา
ไม่มี เอ็มเอช
สวยมากนะท่านผู้ชมดู รุ่นนี้ที่เห็นเอามาใช้กันมันทนมากนะฮะตกหมึกผมบอกเลยไม่พังหรอก ทนเค็มมากตัวนี้ นะครับ ตัวสีก็จะเป็นไทเทเนียม
ร้อย รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นวันนั้น
นะฮะ
ว่าตีไม่ออกมันไม่ออก
เอาละ เอาละคันผมก็จะเป็นตัวพื้นๆครับอันนี้คันสำรองก็จะเป็นเอมาราดาตัวถูก Make in เวียดนาม ใช้แล้วถูกใจติดมือมาก นะฮะใครจะเห็นผมใช้บ่อยๆอันนี้นะฮะ และคอมเมนต์มือใหม่มือเก๋า เอาไว้ใช้ได้แล้วแต่ความถนัดครับไซส์ผมของผมก็เป็น ไอตัวนี้ก็เป็น ที่วัดโคโลก็เป็น อะไรนะ แปดฟุต สาม แอล เอ็ม แอล อิมมาลาดา อีกคันเป็นอินตาไลน์นะฮะ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ประจำเหมือนกันตัวนี้เป็น เอ็ม เอช เลยครับ นะฮะ เอช เวท เอ็ม เอช เป็นอินตาไลน์
อินเดอร์ เอ็ม เอ็กซ์
เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะตึงมาก
นี่ นี่อยู่นี่
นี่อ๋อ มองยากหน่อยนะครับ
ดูมันสั้นๆวะ
ไม้ขาว
ฮะ
ดูมันสั้นๆวะแปดฟุตห้า
แปดฟุตห้าครับขีดทองนะ ก็ยังงงๆอยู่ปลายทอง Make in Thailand นะคันนี้ ผมมั่นใจว่า เดี๋ยวมาลองดูกัน Make in Thailand
ใช่ ของดีต้องไทยแลนด์นะ
นี่ฮะ ของดีต้องของไทยครับเพราะว่าซีรีส์ซีรีส์เดียวกับมอแดนผลิตไทยหมด
หอแดงคันนี้ก็ไทยแลนด์นะ
อ่าฮะ เอ่อมอแดนที่ดีๆก็ Make in Thailand นะฮะ
แต่ไม่ขายในไทย
แต่ไม่ได้ขายในไทยนะ
แต่ไม่ได้ขายในไทยผมบอกเลย <laughs> ถ้าใครเจอคันใดว่าผลิตในไทยฮะ เจ๋งนะครับผมบอกเลยถ้า Make in Thailand นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าอินเตอร์ไลน์ก็ข้อดีก็คือ เอ่อ
เปิดลม
สวนลม
เรื่องความละเอียด
ไม่พันไกด์ มืดๆนี่ตีสบายไม่มีพันไกด์ส่งสบายครับแต่ถ้าขาดก็ลำบาก
มืดมืดก็สบายครับ
เอ่อแต่ถ้าขาดก็วางคันได้เลยครับ
สบายครับ
เพราะว่าสอยสอยเสยอะไรค่อนข้างประกอบยากแต่ถ้าไม่ขาดเงี้ยถ้าสายไม่ไม่ไม่เข้ามาหลุดออกจากนี่แล้วนะ หลุดออกเอ่อ คือไอ้ท่อนี้นะ
อ๋อ อ่าปลา
ก็ไม่มีปัญหา นะฮะ
โบหาใบผมอยู่
แล้วก็เรื่องล้างก็ต้องฉีดน้ำล้างเกลือจากในท่อนี้ออกให้หมดเวลาเลิก
หาใบอ่ะ ไม่เห็นหาใบ
ได้ได้ได้นี่
ใช้
ในลูกอม
นะฮะ เวลาเลิกใช้ก็ต้องล้างออกให้หมด แล้วก็รอกที่ใช้จะเป็นรอกเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ใส่ ใส่เกินคันเบ็ดก็จะไม่ได้นะฮะ เพราะว่า
หนามันนาง
มันจะรีดรีดสายเข้ารูเนี่ยฮะ
โอเค
รูเนี้ย ไม่ค่อยดี แล้วมันจะตีไม่ออก
โอเคโอเค
เอ่อให้ใส่ให้ใส่สายพอดี อ่า พอดีเล็กๆอ่ะสายสักศูนย์หกศูนย์แปดแล้วก็ รอกเบอร์สักสองพัน สองพันห้ากำลังสวยนะฮะ ยิ่งใส่รอกเบอร์เล็กยิ่งตีดีนะ เพราะว่า
อ่าวันนี้เบอร์สองจุดห้ากูก็เอามา
รีด รีดสายออกเนี่ย
ไอ้ตรงเสียทองต้อง
จะรีดลำบากหน่อย ถ้าใส่รอกตัวใหญ่เกินนะครับ
หามาบ้างแล้ว
เอานะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง คันนี้ผมเพิ่ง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 จะได้มาใหม่ ยังมีอีกคันหนึ่งยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวเอาคันนี้มาลองก่อน เอ็ม เอช ดูซิเป็นไง ครับ ไหนเบส test หน่อยดิ เพิ่งมาจับรอก รอกมันจะเบาไปป่าวะ ว่ามัน
โอ้บึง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 เลย
ลงไหนลงตรงนั้นพอดีอะ
ลงล่างอืม ก็อย่างเงี้ยแหละคันมันตึง
มันตึง
อยู่เนี่ย
ใช่ไหม เออไว้ยังได้อยู่นี่ balance ลงนี้นะนี่ไหมฮะ เห็นไหมอันนี้จะลงตรงนี้ แต่ให้ดีลงมายิ่งยิ่งลงลึกยิ่งจะเบามือ
ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่เสมอกระลอกอ่ะจะยิ่งยิ่งเบา
เออ ยิ่งลงลึกคุณจะยิ่งเบามือ
ถ้าถือแล้วปลายคันลอยอย่างเงี้ยมันจะไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยอ่ะ
อันนี้เวท
เอ็ม เอช ตึงปังเลยอ่ะ
อ้าว เขาไกด์หักหมดแล้วครับ
เอ็ม เอช
<laughs> เลาะทิ้ง มันไม่เฟี้ยว
อุ้ย
<laughs> โอ้ย
ว้า
โอ้ยก็ หนัก มันหนักกว่าไอ้คันที่ถือประจำ
ใช่
คันที่ถือประจำเบากว่านี้เยอะเลย อืม
อันนั้นมันอันนั้นมัน เอ็ม เอ็กซ์ อันนั้นมัน อี เอ็กซ์
อี เอ็กซ์
อี เอ็กซ์ มันเบาตัวนั้นอ่ะอันนี้
ท็อปเลย
เอ็ม เอ็กซ์ ตัวธรรมดา
มีแอร์ตัวหนึ่ง แอร์ก็เบา แต่ว่าแอร์ยังแอร์ยังไม่ได้เอามาใช้
แอร์ท็อป แอร์มัน top สุดใช่ไหม
ในปี ในปีล่าสุดนี่แอร์ละแอร์ท็อปสุด
ในปีนั้นแอร์มัน top สุด
ถ้าท็อปกว่าแอร์คือ Stoic กันเลย
แล้วก็มา แล้วก็มา เอ็ม เอ็กซ์
ใช่
แล้วก็มาตัวธรรมดา
ใช่
ขวาหน่อยขวาหน่อย ปีกปีกจุกหมดยังอ่ะ ฝากคนที่นั่นโชว์
อืมโอ้โห
เฮ้ย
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 เฮ้ยได้
มาแล้วเว้ย
แน่ โถเอ้ยนี่ไม้แรกเลยนะครับผมยัง
มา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 
ผมยังเลือกโยอยู่เลยบางส่งมาแล้วเย้
เย้ หมึกน้อยของผม
อันแน่โอ้โห วางงามงามว้า อย่างนั้นเอประจำจุดแล้วครับ โอ้ยโอ้โห
ตัวแรก
นี่นะเอไม่ช้อนหน่อยเหรอนี่นี่ครับนี่นี่นี่กล้องตัวนี้เลยนะเอโอ้โห
สูงมากเว้ย ตีสามจุดห้าเลยเปิดกล่องเลย กล่องสีเขียว
ตึงดีเว้ย ไม่ต้องหวดแรงเลยเต็มดอก โย่ หมึกน้อยของผม มาแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้โหมาอีกแล้วไซส์เดียวกันเลย
โอ้
โอ้ยอ้วน
ยดูท้องดิ พี่ป้อมบีบบีบออกให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง ยิงก่อนโอ้มันเก่งด้วยมันเก่งด้วย
ตกใจ หมึกมันอ้วนเฉยๆแหมพี่เอก
โอ้ย น้ำกี่เมตรเนี่ย หกเมตร
หน้าไม่
ไอ้ แก้ว
ลึกอยู่
เดี๋ยวมา
ได้อยู่นะ
สวยเอาปลดใส่นี่สวยเอาปลดใส่นี่เลย
เรนโบว์ เรนโบว์
โอเค ดูนะเอครับนะเอ อันนี้จะรัวๆหน่อยครับ ถึงโอ้โหตึงนะช้อนไหมครับ เอาแล้วโทฟี่เป็นของนายเอจนได้วันนี้ โอ้ยระวังเกี่ยวระวังเกี่ยว
สวิงจะโดนโย
โอ้โห ดูไซส์นี้นะฮะ สวยงามโอ้โห บึ้มบึ้มนะครับผม อ้าวโอ้ยโอ้ย บึ้ม โอ้ย โอ้ย
ไม่จับจะบอกเลยว่าตุ๋ม
ถ้าไม่จับมาตกน้ำแน่ ทีนี้ตีตรงเชือกเนี่ยแล้วตามเข้ามาซัดข้างหน้าเนี่ย ใจ
ทิ้งตั้งนานแล้วเนี่ย
หนักเลยครับตัวนี้ หนักจริงเว้ย แกนโลกวันเนี้ยหนักขนาดนี้
โอ้ยใหญ่อยู่อ่ะพี่
ใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยแหละ
นะครับโทฟี่มาอีกแล้ว หนักตึกเลยอ่ะ นี่คัน เอ็ม เอช นะเนี่ย
แค่แค่สุดพื้นเลย โอ้โหโทฟี่จริง
โทฟี่มิจ๊ะ
ไม่มีคู่มันมา
เดี๋ยวคู่ยังไม่โดน เอาละครับ ฟวับ โทฟี่ครับ ครับโทฟี่ของผมมาแล้ว กับคัน เอ็ม เอช เอ็ม มาราดาส โย สามจุดห้า ครับ แช่ไว้ไม่เป็นไร โย อืม เกี่ยวตูดเลยให้ท่านผู้ชมถูก ว่าไซส์มันขนาดไหน
ดูครับ
เพิ่มเพิ่ม
หมึก อ้วนตุ๊บ
ตุบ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  หนังเหนียวมากอ่ะไปลงบ่อก่อน ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหลากมาหาพี่เอก <laughs> เดี๋ยวเละเต็งเต็งโอ้โหเฮ้ย โอ้ยคลื่นแรงมากครับวันนี้ โอ้ย
ดำปี
มาแล้ว คอนเซปต์เลยวันนี้คอนเซปต์ฮั่นแน่
หมึกน้อยของหนู โอ้ปากหลุดมาเลยเนี่ย
<laughs> โอ้โห เด็ดปากทิ้งแล้วเนี่ย เออ ดื้ออยู่
มีคู่มี
มีตัวตามมีคู่มีคู่ตัวใหญ่ด้วย เบาบาง
เลี้ยงไว้ก่อนนะเลี้ยงไว้ก่อนนะ
โอเคโอเค
ลงแล้วมันลงล่างแล้ว
โอเค โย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 กอดอยู่
กัดอยู่ ยังยัง ปล่อยละ
มีตัวตามพี่นาเอนาเอเอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งนาเอเห็นปะ เฮ้ยพันพันพันอยู่ครับวนวนวน วนผิดทาง อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น เอาละครับปล่อยลงไปเลย มับมาเรียบร้อยโอ้ยปล่อยลงไปปล่อยไปครับ ครับทีนี้ตัวตาม มาเป็นคู่ครับตอนนี้ เรียบร้อยอุ้ยลั่นลั่นลั่น ลั่นโอ้โห สวยงามมาส่งให้ต้อม ฟ้า แหมอย่างนี้ค่อยมีความหวังมาแล้วครับบอกเลย สุดยอดโอ้ยสายย้อนสายย้อน โอ้โหใหญ่กว่าตัวนั้นอีกอะ <laughs> นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอไซส์นี้โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ทอเลยทอเถอะพอเถอะ ไม่รู้ปล่อยปล่อยไม่เพ่เอ้ยนี่ครับท่านผู้ชมเป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กๆสมัยนี้ที่ตกหมึกเนี้ยปล่อยมันไปครับ
โยสามจุดห้าหมึกก็ไซส์สามจุดห้า
ครับผมไปปล่อยไปเราไม่ได้เอาไซส์นี้ครับอ๋อ
อ่าโอเค
หล่อจริงเลยอะบัง
ไอหลามมาแดกอีก
โอ้ยมาเจาะกระบาลมาเลยโอ้โหโคตรอ้วนเลย <laughs> ตัวบังเฮ้ยนี่อีกตัวตัว โอ้โห ก็จะตีเข้าไปใกล้ๆกองครับ แล้วก็กอออกมา แล้วก็ถ้าได้ระดับเดี๋ยวมันจับเองครับ
ไม่โดนชบาด้วย
เรียบร้อยเอ้ย ครับ เป็นนัวๆหน่อย หลุดไปแล้วเว้ย ทีนี้มันจับตึงเลย เรียบร้อยโดน อุ้ยเชี่ยโอ้โห โอ้โห จะบังมาแล้ว โอ้โหโดดเดียวเฮ้ยโดดเดียวใจเย็น โอ้โห โหนะครับหมึกบุฟเฟ่ครับตอนนี้เราเจอฝูงนี่ไงเราเจอฝูง
นี่ครับหมึกบุฟเฟ่
เราเจอฝูงอันนี้ผมขออนุญาต ถ่ายให้ชมหน่อยครับ
ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ
นั่งจิบน้ำ
เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเบรกแข็ง ถึงหมอด้วย
โอ้โห โอ้โหสุดยอด ใหญ่มากครับท่านผู้ชม นี่ของบางหมึกบุฟเฟ่มามาเร็ว ครับ ลุยๆผมทานน้ำอยู่แป๊บหนึ่งขออนุญาต นั่งถ่ายชม เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเขาวัดกัน
นี่ครับหมึกบุฟเฟ่ ก็จะรัวๆนิดนึง โอ้ย
นั่นไง
นั่นไงนั่นไง
รู้แล้ว
นั่น ครับบุฟเฟ่ครับตอนนี้เราเจอฝูงนี่ไงเราเจอ
นี่ครับหมึกบุฟเฟ่
เราเจอฝูง ผมขออนุญาต ให้ชมหน่อยนะ
สายยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ
นั่ง น้ำโอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนหาก่อน
ลอดช่อง อืม
เนี่ยหลังกอง นี้เราก็ยังไม่ได้ลอง มีไหมช่างโบ
นี่ไง ลอดช่อง
ไง โอ้ยเออไว้ได้ได้ได้โตโตอยู่โตอยู่ อุ้ยหลุดโอ้โห ซัดกันนัวเลย ซัดกันนัวเลยอ่ะ
ยังไงก็ไม่ทัน
ย้ายหมายไปเลยครับวันนี้คลื่นแรงมาก นี่น่าจะเป็นหมายใกล้ๆสุดท้ายของเราแล้วครับ วันนี้ก็ หาตัวไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายครับแต่ว่าไซส์ไม่ค่อยตึงไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ พอได้สนุกสนุกกันครับกับวันนี้วันลมแรง เราเรื่องเลยครับ
ตัวเล็ก
เอาครับ มาลุยกันต่อ กับหมายต่อไปของเรา
เต็ม
นี่ดูนี่มูดูดูดูบางมันใส่หมวกราคาไหนท่านผู้ชมดูโอ้โห เขาเหลือจริงนะเนี่ยหมวกใบละพันห้าให้เราใบพันเก้าสิบ โอ้โห นี่นี่ดูนี่ชูชีพที่เห็นเขาอ่ะเห็นเขาไม่ได้ใส่ชูชีพสีแดงนี่เขามีอันนี้แล้วนี่ ลงน้ำระเบิดตู้มเป็นชูชีพมันไม่เกะกะเขาอ๋อยังไงอ่ะ ดูสุดยอดเกงส้ม เกงแดงขาดไปแล้วครับ
แดงเลือหมึก
อ๋อเกงแดงเลอะหมึกไม่หล่อ
เดี๋ยวแม่ตายแล้วเลย
อ๋อเลอะอ่าต้องใส่เกงส้มนะ
เชื่อพ่อนะกูตีไปน่ะ
แน่นอนเชือกจมลง
นี้
ไข่ฉลาม
เอกชาร์ก
เอ็กซ์ และ เอ็ก เอ เป็นไงครับ
ไข่ฉลามกบปะเนี่ย
เออ แกใช้เอาอันนี้คือไข่ฉลามกบ
ใช่แต่น่าจะฝ่อไปแล้ว
คือ ฝ่อไปแล้วนะฮะจริงๆตัวมันจะอยู่ข้างในไงใช่ป่ะ
ใช่ไม่ไม่มันไม่ก็มันก็คลอดไปแล้วสองอย่าง
อ๋อ แหมหมานมากเลยเกี่ยวไข่เอ็กชาใช่ไหม
ภาษาอังกฤษเรียกว่าเอกชาร์ก ครับอันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เอ้ย
egg shark
อ๋อ
ไข่ฉลามครับถ้า egg เอนี่เบลอ
โอ้โห
ตัว
ก็ช่วงบ่ายๆครับจะเป็นหมึกไซส์น่ารักจุ๋มจิ๋ม
สามจุดห้าเนี่ย
จับเบอร์สามจุดห้า คลื่นแรงมากครับวันนี้ เช็ค เช็คข้างในไม้เดียวเลยอ่ะ โอ้ อาโคตรเท่เขาบอก ยกเลย โอ้ย สวยนะเนี่ยไซนี่
เนี่ยครับ
อ้าว ตึงอยู่ครับ ตึงอยู่ตึงอยู่ ครับโอเคขอบคุณครับโอ้โห ตึงอยู่ครับตัวนี้แจ๋ว นี่ไงโอ้ยโอ้ยนัวครับท่านผู้ชม ตอนนี้ที่เห็นเห็นก็ห้าตัวโอ้ยเนี่ยโหช่างโบเบลเลอร์เลย เอาละเจอแนวแล้วครับ ตอนนี้ห้าตัวติดแล้ว โอ้ยผมก็โดนแล้วครับ เอาแล้วครับหกโอ้ยยับ ตอนนี้ สอยกันยับแล้วครับ ครับผมวันนี้ก็ใช้คันเบ็ด แข็งไปหน่อยแล้วก็ แต่ก็สนุกครับ เอ็ม เอช ก็ใช้ตกหมึกเล็กๆได้อยู่ตีโยใหญ่ได้อะไรได้ โอเคครับงานนี้ก็เข้าอีกหมายหนึ่ง ของบางนี้แข็งไม่พอของผมเลยก็ยังกัดหมึกเล็กใกล้ชิวๆ
หมึกตายครับ
หมึกหมึกตายไปหลายตัววัดซะ ครับผมกับตกหมึกวันนี้ก็ต้องเพียงเท่านี้ครับกับหมายสุดท้ายของเรา ที่คลื่นแรงมากวันนี้นี่เราวันนี้เรามาเก็บอีกหมายหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเข้าฝั่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปดูหมึกกันวันนี้ได้หมึกไม่เยอะครับ แต่ได้เรื่อยๆพอสนุก อันนี้เบสลงมือตักด้วยตัวเอง มั่นใจกับผลงาน
ห้ากิโลแรกผ่านไป
สามโลได้ไหมเนี่ย
หมดยัง หมดยัง
หมอเยอะอยู่
โอ้โหตักสองได้มาอีกหนึ่งสี่ โอ้ปลาหล่น
รถเบสอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น เจอรถเบสอ่ะ
ฮะ
เจอรถเบสอ่ะ
อยู่ในกระเป๋า กระเป๋าห้อยอยู่กับเสาอะ
เฮ้ยเกือบสิบแล้วเนี่ย
ใกล้เคียง
เนี่ยเป้งอยู่หลายตัว
เฮ้ย ใกล้โอ้ยนี่ใกล้ถึงแล้ว
สิบโลอยู่
สิบแล้วอย่างเงี้ยขึ้นสิบแล้ว หล่นหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวได้ตัดใหม่
โอ้ย ถึงแล้วแม่
ตัวนี้เต็มแล้ว
ถึงแล้วอ่ะเนี่ย มันจะรั่วเนี่ย
บาไปไหนอะ
ไม่รู้ แล้วเก็บเล็กผสมน้อย ค่อยๆเอา
ขยับนึกก่อนก็ได้
อืม วันนี้เบสมั่นใจ ตักด้วยตัวเอง เมเซฟเมเซฟ
ตรงไฟหน่อย
อ่ะเห็นมาใส่ไว้
ก็นั่นแหละใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยของ สามตัวเอง ตัวนี้แล้วก็ตรงนู้น ปล่อยหมดแล้ว
เกือบเกือบสิบละสิบหน่อยหน่อย
โอ้ยังดี ไอ้ต้นเนี่ย
ไม่เห็นแล้ว
ตึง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  ตึงตึงตาใหญ่ใหญ่ เนี่ยนี่นะ อ๋อ
คนนี้ลูกไปชุบเขา
ฮะ
น้องน้องสาวแล้วพี่
มีสิบโลครับวันนี้ไม่น่าเชื่อ
หน่อย
งงงงอยู่เหมือนกันว่าถึงสิบได้ไงตกเพลินไปหน่อย
สองมาแน่
เออ เอาครับเดี๋ยว แค่นี้ก็แล้วกันครับ คนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
แยกกัน